เช้าหนักเข้าไปอีกกับอดีตคดีพระอาจารย์คม ยักยอกเงินวัด หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท แถมยังสารภาพเคยเสพเมถุนกับอดีตเจ้าอาวาสภายในกุฏิของวัด แถมยังเคยแอบแซบกับพระลูกวัดอีกสองรูปด้วยกัน มันจะฉาวงการสงฆ์ขนาดนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง หลังจากตำรวจกองปราบเข้าจับกุมนายคมคงแก้ว อดีตพระอาจารย์คม และนายวุฒิมาหรือพระหมอ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี วัดดังจังหวัดโคราช รวมทั้งนางสาวจุฑาทิพย์ น้องสาวของอดีตพระอาจารย์คม ร่วมกันยักยอกเงินวัดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ล่าสุด อดีตพระอาจารย์คมและน้องสาว ให้การยอมรับว่ามีการยักย้ายถ่ายโอนเงินของวัดไปเข้าบัญชีของน้องสาวจริงๆ เงินบางส่วนก็นำไปเก็บไว้ที่บ้าน แต่ก็ยืนกรานปฏิเสธว่าไม่ได้มีเจตนาโกงเงินวัดตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด แต่จะโอนเงินของวัดไปเข้าบัญชีตัวเองทำไมนั้น ก็ยังไม่ได้บอกเหตุผล แต่สำหรับพระหมอนั้นสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งสามคนถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองปราบ โดยวันที่ แปด พฤษภาคมนี้จะนำไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริต ส่วนทำไมสารภาพไม่ตรงกัน ก็คงต้องไปเถียงกันเองในคุก